สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ ทีมงานหมอลำขวัญใจแฟนๆนะครับผมแมนจักรพันธ์แสดงที่ วัดศรีโสภณธรรมทานนะครับผม อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬครับ ตอนนี้ระบบเครื่องเสียงระบบเวทีนะครับผมระบบเวที หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ระบบเวทีระบบเครื่องเสียง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือระบบไฟว่าวันนี้ ไฟเรามาสวยนะครับ
ติดงานนะครับเมื่อคืนนี้
เมื่อคืนนี้ติดงานอยู่อำเภอจตุรัสชัยภูมินะครับผม ขับรถมาแปะตายเกือบบ่ทันงาน
ขับรถมา สี่ร้อยห้าสิบ กิโลครับ
อาจารย์โลดนะครับ ล็อกสมปก ทีมงานคุณภาพคือเก่าครับ เป็นไงครับอาจารย์
ทีมงานทีมงานสมบัติขึ้นครับ
สม <laughs> เป็นไงครับ คือว่าป่วยใครแล้วบ่
ให้ขึ้นแน่ครับแต่ว่าก็ยังพันดีร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ๋อ
ยังมีไอมีไอนิดหน่อยครับ สู้เราครับ
ครับ ทีมงานอาจารย์นักดนตรีล็อกสมปกนะครับผมอันนี้มือ มือกีตาร์สุดหล่อนะครับผม พบพ่อกันคือเก่านะครับทีมงานคุณภาพครับ ทีมไฟครับผม เดินทางมา สี่ร้อยห้าสิบ กิโลจากชัยภูมินะครับ ตอนนี้เวทีนะครับเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับขาดแต่ ทีมไฟนะครับผมทีมไฟเพิ่นเดินทางมาไกลนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลจาก จังหวัด ชัยภูมินะครับอำเภอจตุรัสครับผม
ทดสอบทดสอบเล่นอีกขึ้นมาก่อนเล่นเสียงกันเลย อาจารย์ครับเล่นเสียงกันเลย test test ไม่ไม่ไม่ เล่นมาอีกสักนิดหนึ่งเออ
อันนี้ออนิวนะครับออนิวโอ้เพิ่นนั่นนั่นครับ ศาสตร์ไล่หลายครับวันนี้
สาธุชนคนใจบุญพุทธศาสนิกชน ที่เคารพทุกท่านครับ
ทีมงาน กอกล้วยนะครับผม
วัดใต้บึงกาฬ
หลายครับ
นำโดยคณะสงฆ์
ผู้ใดอยู่ใกล้มาเด้อครับ ตอนนี้
วัดศรีโสภณธรรมทาน
ศาสตร์ปูจองที่ไว้ได้เครื่องสนามแล้วครับ
บึงกาฬพร้อมคณะสงฆ์ นะครับ ทุกรูปและก็พร้อมด้วยฝ่ายฆราวาส ชาวบึงกาฬคุ้งใต้ นำโดยท่านกำนันอาทิตย์สิริวงศ์กำนันตำบลบึงกาฬ ท่านผู้ใหญ่ธีรพลนันทา ท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนัน คณะกรรมการวัดผู้ทรงคุณวุฒิไวยาวัจกร คณะกรรมการฝ่ายต่างๆนะครับยินดีต้อนรับพุทธศาสนิกชน ผู้ใจบุญทุกๆท่าน
ไอ้ดอกก็อยากได้
ที่
ก็อยากได้ก็อยากได้
มาร่วมทำบุญ
ก็อยากได้
มหาชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วัดใต้ในวันนี้นะครับ วันนี้เป็นภาคภาคค่ำนี้จะมีมหรสพสมโภช นะครับนั่นก็คือหมอลำชื่อดัง ขวัญใจแฟนแฟน แมนจักรพันธ์นะครับจะมาแสดง
ไอ้พอเพิ่นเพิ่นเอาขายพอเพิ่น
ซอดแจ้งเลยขับกล่อมดนตรี ศิลปะอีสานพื้นบ้านหมอลำดนตรีเพลงเพราะๆให้กับพี่น้องได้รับชมกัน เป็นการสมโภช บุญมหาชาติปีนี้นะครับทางคณะกรรมการวัดได้จัดมา
ตอนเย็นเพิ่นมีสลากการกุศลนำแล้วค่ะ
หมอลำก็คงจะพร้อมเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้องก็คงจะเริ่มทยอยทยอยกันมา มาปูเสื่อจับจองที่นั่ง ไว้